พี่แม็ก พี่เข้ามาได้ไงอะ
สาไม่ต้องรู้หรอก พี่มีธุระจะคุยกับแฟนใหม่ของสา
พี่มีเรื่องอะไร ทำไมพี่ไม่คุยกับหนู
ก็พี่จะคุยกับแฟนใหม่ของสา แล้วสาจะทำไม
พี่แม็ก ระหว่างเราสองคนน่ะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะ แล้วพี่จะมาหาหนูกับแฟนใหม่หนูทำไม เราสองคนก็เลิกกันไปนานแล้วนี่ หนูจะอยู่กับใคร ใช้ชีวิตกับใคร พี่ไม่ต้องมายุ่ง ถ้าพี่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ พี่กลับไปเถอะ
แต่พี่เป็นพ่อของเด็กนะ พี่ต้องมีสิทธิ์สิ
หนูเริ่มต้นใหม่ไปนานแล้ว ตอนที่เราเลิกกัน บ้าน รถ ที่ดิน หนูก็ให้พี่ไปหมดแล้วอะพี่จะเอาอะไรกับหนูอีก
แต่พี่ไม่อยากเลิกกับสาแล้วนี่ พี่อยากกลับมาอยู่กับสา แล้วก็ลูกของเรา
อยากกลับมางั้นเหรอ พี่แม็ก พี่ช่วยไปซื้อข้าวให้หนูหน่อยได้ไหม พอดีว่าหนูหิวแล้วอะ
นี่สา มึงไม่มีมือมีตีนเหรอ ทำไมมึงไม่รู้จักไปหากินเองวะ กูจะออกไปกินเหล้ากับเพื่อน เพื่อนกูน่ะสำคัญกว่าลูกในท้องของมึงอีก รู้ไว้ด้วยนะ
พี่เคยนึกถึงจิตใจหนูบ้างไหม ตอนที่หนูท้อง ไปไหนก็ลำบาก พี่ไม่เคยอยู่ดูแลหนูเลย
มันนอนทำซากอะไรตรงนี้วะ
พี่เอาแต่ไปเที่ยว ไปกินเหล้า แล้วพี่ก็ทิ้งหนูกับลูกในท้อง ไม่กลับมาดูแลอีกเลย จะว่าไป ตอนนี้ชีวิตพี่ก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยนะ
นี่สา
หนูจะบอกอะไรพี่อย่างหนึ่งนะ ระหว่างเราสองคน มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ หนูมีสามีใหม่แล้ว แล้วเขาก็รักหนูกับลูกมากด้วย
พี่รู้ เมื่อก่อนพี่ผิดเอง พี่ไม่รู้จักคิด เอาแต่ใจตัวเอง แต่ตอนนี้พี่เข้าใจแล้วนะ สาช่วยเห็นแก่ลูก แล้วเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
นี่พี่ยังกล้าเอาลูกมาอ้างอีกเหรอ ตอนที่ลูกมันร้องไห้ พี่ยังทิ้งมันได้ลง จิตใจพี่ทำด้วยอะไรอ่ะ พี่มันคนไม่มีหัวใจ
เต็มที่เลยเพื่อนบ้านกูเอง ได้เลยมา เอ้ย
พี่แม็ก พี่ช่วยเบาเสียงกันหน่อยได้ไหมอ่ะ ลูกมันตื่น ร้องไม่หยุดเลยเนี่ย
มึงเป็นใคร ลี่อ่านมาสั่งกูเหรอ ไอ้นี่ก็ร้องจัง เดี๋ยวกูเล่ากรอกปากแม่งเลย โอ้ไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ ออกไปสิ เมื่อก่อนพี่มันเป็นคนไม่ดี แต่ขอร้องล่ะ เรากลับมาคืนดีกันนะ
หนูยอมรับนะ ว่าหนูเคยรักพี่มาก แต่พี่ก็ยังทิ้งหนูไป ตอนเนี้ย หนูลืมพี่ไปหมดแล้ว แต่พี่ก็ดันกลับมา หนูขอโทษนะ หนูกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
งั้น พี่ขอเจอหน้าลูกสักครั้งได้ไหม
พี่แม็ก พี่จำไว้นะ พี่ไม่มีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับลูกของหนูอีก พี่กลับไปเถอะ เดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอ สาเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ใช่ หนูเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจจากสามีใหม่ไม่ได้หรอกนะ ต่อจากเนี้ย พี่อย่าได้มายุ่งกับครอบครัวหนูอีก หนูขอให้พี่โชคดี
พี่กลับมาแล้วสา พี่ซื้อกับข้าวที่สาชอบกินมาด้วยนะ
หนูก็มีของขวัญมาให้พี่บอสเหมือนกันค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ ขอบคุณมากเลยนะสา
เดี๋ยวหนูใส่ให้นะ
สวยมากเลยสา ขอบคุณสามากเลยนะ สา ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าสาจะเคยเป็นใคร หรือว่าผ่านอะไรมา ต่อไป พี่จะดูแลสา แล้วก็ปกป้องสากับลูกเองนะ พี่สัญญา พี่รักสานะ
หนูก็รักพี่บอสเหมือนกันค่ะ